แม่มดน้อยอย่างฉันถูกกักบริเวณ เบื่อมาก อยากออกไปซ่ามาก เหงา ว้าเว ชายหนุ่มผ่านมาทำน้ำฉันพุ่ง โอ้โห สนิมก็ไม่ขึ้นกงก็แข็งแรงหุยจะทนไปไหนเนี่ย หมดแรงเขย่าแล้วจ้า รออัญมณีของเรา ถึงเวลาปลดล็อกแล้วอัญมณีมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เต้นสิครับเพ่ไปเลยค่ะ เตรียมออกดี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 มาแล้วจ้า เปลี่ยนชุดดีกว่านะว่าไป เฮ้ย นี่นะ เตรียมตัวเที่ยวเดินแซบเลยจ้า อุ้ยว้ายมีคนถูกขังอยู่ข้างบนเหรอเนี่ย โอ้ยโอเค bye bye นะจ้าฉันปลดล็อกแล้วจ้าฉัน
เฮ้ย ไม่ใช่นะมันที่กันนก
อ้าวเหรอคะ มนุษย์ใช้สิ่งนี้หลากหลายจริง ๆ เลยนะคะ ประโยชน์มากมี เยี่ยมไปเลยค่ะท่านพ่อ
นี่ก็กันของหล่น
เหมือนสัมผัสได้อีกแล้วค่ะท่านพ่อ โอ้โห นั่นไง ใหญ่โต ว้าว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และทักแชทมาได้เลยค่ะ